ขอต้อนรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ชาวมีนเนี่ยสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมเลยนะฮะก็คือมันเกิด lunar eclipse หรือจันทคราสจันทรุปราคา ในเรือนราศีมีนเลย สิบห้า องศาราศีมีน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน แล้วพลังงานนี้จะส่งผลจนถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
Okay.
ชาวมีนหลายคนต้องปิดจบความสัมพันธ์กับเพศชายในชีวิตนะอาจจะเป็นแฟน สามี คุณพ่อ หัวหน้า พี่น้อง การปิดจบแบบถาวรหมายถึงอาจจะไม่ได้คุยกันเลย อาจจะเลิกลาหย่าร้างเลย ซึ่งชาวมีนหลายคนมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้นด้วยพลังงานของสุริยคราสจันทคราสในเชิงกลับกันพอมันเกิดจันทคราสขึ้นมันก็จะเกิดสุริยคราสซึ่งสุริยคราสของชาวมีนก็จะไปเกิดในเรือนที่ เจ็ด คือเรือนคู่รักและความสัมพันธ์ มันเลยทำให้ชาวมีนหลายคนต้องปิดจบประเด็นความสัมพันธ์เป็นสำคัญเลยนะเดือนตุลาคมก็ยังส่งผล โดยเฉพาะเจ้าดาวศุกร์วีนัสมันโคจรเข้าเรือนคู่รักเรือนความสัมพันธ์ของชาวมีนมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนเนาะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ สิบเก้า กันยายนจนถึง สิบสาม ตุลาคม ชาวมีนหลายคนมีเกณฑ์การเจอความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีมาก มีเกณฑ์การประนีประนอมความสัมพันธ์ที่ดีมากเช่นกัน ใครที่มีปัญหาอยู่ระหองระแหงอยู่แต่รู้สึกว่ามันยังไปได้นะเรายังจะไปไปจัดการประนีประนอมมันได้นะก็ทำในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเดือนตุลาคมก็ หนึ่งถึงสิบสาม ตุลาคมทำได้เลย ถือว่าดีมากๆ รวมไปถึงคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานคบกันดีไม่มีปัญหาใดๆก็ตามนะดาวศุกร์ส่งผลต่อพลังงานเม็ดเงินด้วย การขอเงิน การปรารถนาการเงินจากแฟนจากคู่ ส่งผลต่อเสน่ห์และความเป็นบวกของชาวมีนได้ด้วยเช่นกันนะฮะทีนี้อาจารย์จะไปในเรื่องของเดือนนี้ก่อน อันดับที่ หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึง สิบแปด ตุลาคมก็ประมาณ สิบ วันมั้ยมันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างยากของชาวมีนเนาะเจอการกดทับจากสุริยคราสจันทคราสไม่ว่านะยังเจอพลังงานนี้อีกเขาบอกว่าเป็นช่วงที่สับสน เอาแน่เอานอนเรื่องของเม็ดเงินไม่ได้เลย ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจในเรื่องของการเงิน จะสังเกตว่าการเงินของชาวมีนรู้สึกมันเป็นปัญหาจริงๆ ไม่รู้ปัญหาเกิดจากเม็ดเงินจริง หรือปัญหาเกิดจากความคิดและ mindset เรานะฮะแต่ให้ระมัดระวังการโดนหลอกจริงๆนะฮะเนื่องจากเนปจูน ดาวเจ้าลัคนาเรากับดาวศุกร์มันเล็งกันมัน opposite กัน แล้วดาวศุกร์เป็นดาวการเงินที่เป็นการเงินการลงทุนโดยตรงเลยของชาวมีน อาจารย์เลยเตือนว่า เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม ลงทุนผิดพลาด โดนหลอก สับสน ไม่กล้าตัดสินใจเรื่องการเงิน หวาดกลัวการจัดการการเงินจะเกิดขึ้นกับชาวมีนในช่วงนี้ค่ะ ต้องระวัง ในทางตรงกันข้าม นอกจากเรื่องเงินแล้ว มันก็จะมีเรื่องความรักเข้ามาด้วย เนื่องจากวีนัสหรือดาวศุกร์เป็นดาวความรักด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวเจ้าลัคนาเรามันเล็งกับดาวศุกร์เนี่ย นอกจากส่งผลปัญหาเรื่องเงินแล้ว ในช่วง เก้าถึงสิบแปด ตุลายังส่งผลเรื่องความสัมพันธ์ อีบางคนที่โสดนะ จะโหยหาความรักความสัมพันธ์โดยการที่จะไปเจอคนหลอกอะนะ บางคนนะโอ๊ยอาจารย์มันเจอความรักเข้ามาจังเลยมันดีจังเลยค่ะ สุดท้ายโดนหลอก โดนสวบข้างหลัง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วง เก้า ถึง สิบแปด ตุลาคม ต้องพิจารณาดีๆ ชาวมีนโอเคไหมคะ ระวังการโดนสวบนะฮะ <laughs> นะคะทีนี้ในช่วง ยี่สิบสี่ ตุลาจนถึง หก พฤศจิกายน เจ้าดาวเนปจูนดวงนี้แหละก็จะทำมุมที่ดีกับดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ยของคนมีนเนี่ยดาวพุธจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรงพอ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง หก พฤศจิกานี่สิถึงเป็นช่วงเวลาที่ค่อยๆคคลายดีขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์โอเคไหมโดยเฉพาะดาวพุธเนี่ยทาง psychic ability เนี่ยความสามารถทางญาณทิพย์เนี่ยดาวพุธจะเป็นดาวที่เมื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับดาวที่เป็นดาวญาณทิพย์คือเนปจูนมันจะส่งผลในเรื่องของ telepathy การสื่อสารโทรจิตลองดูนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะจะไปลองดูนะชาวมีนหลายคนในช่วง ยี่สิบสี่ ตุลาจนถึง หก พฤศจิกายนความนึกคิดสามารถส่งกระแสจิตไปสู่คนที่เรารักหรือคนที่เราชอบได้คนที่หายไปนานแล้วไม่เจอกันนานแล้วหนูนึกถึงเขาบ่อยๆจะเห็นความเคลื่อนไหวเขาผ่านสักช่องทางหนึ่งและดูความมหัศจรรย์นะเพราะชาวมีนมีพลังงานนี้อยู่ในใจนะที่สำคัญคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานจินตนาการนักเขียนเกี่ยวกับเรื่องของการวาดภาพการเขียนนิยายคนทำงานนักพูดใดๆทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารเวลาที่ดาวพุธทำมุมกับเนปจูนแบบนี้นะคะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาจนถึง หก พฤศจิกายนโคตรดีเลิศมากเลยนะส่งผลเป็นบวกกับตัวเองมากๆทีนี้มันจะมีพลังงานของดาวอังคารที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของเม็ดเงินเนื่องจากว่าอังคารเป็นดาวการเงินของชาวมีนนะเงินสดนะฮะดาวเงินสดนะอังคารเนี่ยมันโคจรอยู่ในเรือนที่เก้าคนที่จะต้องเดินทางที่ต้องมีการเดินทางในช่วงของเดือนตุลาคมอาจารย์แนะนำว่าโดยเฉพาะถ้าต้องเดินทางรถเรือเครื่องบินเดินทางไกลและถ้าการเดินทางนั้นเกิดในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาจนถึง สิบหก พฤศจิกายนระมัดระวังความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการเดินทางนิดนึงเงินสูญหายทรัพย์สินสูญหายที่เกิดจากการเดินทางได้ด้วยนะเพิ่มความระวังเข้าไปหน่อยแล้วกันค่ะทีนี้เดี๋ยววันที่ เจ็ด ตุลาคมเจ็ด ตุลาจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมมันจะเกิด full moon full moon คือพระจันทร์เต็มดวงเหมือนกับเอาไฟฉายสปอตไลท์ส่องเข้าไปในเรือนชะตานั้นๆมันก็จะเกิด full moon ในเรือนการเงินสดของชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมเท่ากับอะไรคะชาวมีนจะเห็นชัดเจนมากในเรื่องการจัดการเงินสดของตัวเองนะหลายคนจะเห็นว่าเอ้ยเราบกพร่องตรงนี้นะหลายคนจะเจอในเรื่องของโอกาสโชคการเงินที่เกิดขึ้นก็ได้นะในเรื่องของการเงินในช่วงตั้งแต่เจ็ด ตุลาจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมด้วยพลังงานของ full moon ที่ส่งผลในเรือนการเงินโดยตรงนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะทีนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคู่จรเป็นเรื่องที่ชาวชาวมีนเนี่ยคิดตลอดทั้งปีแหละเนื่องจากดาวพฤหัสก็โคจรเข้าในเรือนที่ห้าเรือนคู่จรอยู่ตลอดเวลาของชาวมีนตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะทีนี้ในเรื่องของการลงทุนหรือคนที่เทรดหุ้นคนที่จะการลงทุนใหม่จะลงทุนใหม่จะเทรดหุ้นจะเกี่ยวพันกับเรื่องของเอ่ออะไรอะคนที่เทรดแล้วกันนะหรือจัดการการเงินโดยตรงนะคะหรือต้องการไปกู้เงินไปยืมเงินเกี่ยวพันกับธนาคารเกี่ยวพันกับบัญชีนะจะเลิศมากพอดาวศุกร์วีนัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแปดเรือนการเงินโดยตรงโคจรกลับบ้านตัวเองตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมจนถึงหกพฤศจิกายนทำได้เลยคือเลิศคือดี ชัดเจนนะ คนที่จะกู้เงิน จะยื่นเอกสารธนาคาร จะเกี่ยวพันกับการขายประกันก็ได้นะคะ จะเกี่ยวพันกับการจัดการบัญชีดูแลการเงินผู้อื่น ไปขอยืมเงินชาวบ้าน เลิศ สิบสี่ ตุลาจนถึง หก พฤศจิกายนทำได้เลยคือดีงามมาก เป็นการที่ดาวการเงินโคจรกลับเข้าบ้านตัวเองในรอบปีนี้นะคะ พอหลังจาก หกพฤศจิกาไปแล้วก็จะหลุดพลังงานนี้เลยนะ ไม่เกี่ยวพันแล้วก็เร่งทำในช่วงที่อาจารย์พูดแล้วกัน New Moon เกิดขึ้นก็ส่งผลอาจารย์พูดไปแล้วในเรือนที่สิบเรื่องของการงานใดๆนะคะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมีนก็คือดาวพฤหัสพฤหัสยังคงเดินหน้าอยู่ในเดือนตุลาคมนี้ทำอะไรทำได้เลยเร่งทำเข้าเดี๋ยวเจ้าดาวการงานของเราจะเดินถอยหลังในช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนค่ะจนถึงสิบเอ็ดมีนาคมชาวมีนอาจจะเจอเรื่องของการงานเก่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างไปทำแบบเก่าหัวหน้าเก่าย้อนกลับคนเก่าๆย้อนกลับงานที่ไม่เคยต้องทำนานแล้วต้องย้อนกลับมาทำมันจะเกิดขึ้นในช่วงสิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรอาจารย์แนะนำว่าให้เริ่มต้นก่อนสิบเอ็ดพฤศจิกายนซะเดือนตุลาทั้งเดือนยังถือว่าเป็นบวกยังเริ่มได้อยู่นะคะยังไม่เลวร้ายเท่าไหร่ถ้าช่วงที่อาจารย์ว่าไม่ควรเริ่มต้นธุรกิจก็อาจจะเป็นในช่วง หนึ่งถึงเก้า ตุลาคมล่ะแค่นั้นนะเพราะว่าเจ้าดาวพฤหัสดาวการงานเรากับดาวพุธที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเอกสารสัญญาเนี่ยมันทำมุมสแควร์กันมันย้อนแย้งเนาะก็
Okay.
หนึ่งถึงเก้า ตุลาก็อย่าไปเริ่มซะก็แค่นั้นคนที่จะมีธุรกิจใหม่คนที่จะสร้างอะไรบางอย่างในเรื่องการงานตัวเองให้เป็นบวกขึ้นมานะทำในช่วง สิบแปด ตุลาถึง หก พฤศจิกาคือถือว่าดีมากนะเพราะว่าเจ้าดาวพฤหัสจูปิเตอร์เป็นดาวการงานเราเขาทำมุม trine กับอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินที่เป็นเงินสดเรา เป็นบวกในช่วง
Wow.
สิบแปด ตุลาถึง หก พฤศจิกานะอ่ะอันนี้ดีนะอ่ะจบแล้วชาวลัคนาราศีมีน